สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีกันย์ค่ะ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมค่ะ หรือหากใครผูกดวงแล้วได้ลัคนาราศีกันย์ก็สามารถฟังคำทำนายในคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพื่อเตรียมรับมือวางแผนในการดำเนินชีวิตค่ะคำทำนายของแม่หมอนี่เป็นภาพรวมๆค่ะ หากใครท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอพันล้านนะคะ ติดต่อจองคิวที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วันแม่หมอจะขอเป็นตัวแทนนะคะ ของชาวราศีกันย์นะคะ จะทำนายในวันนี้คือเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักกันค่ะนะหยิบไพ่ออกมาก่อนนะคะว่าการงานของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่มาแล้วนะคะ ฟังคำทำนายชาวราศีกันย์การงาน เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ความคิดอะไรใหม่ๆ จะเกิดไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะมีช่องทางในการทำมาหากินในการหาช่องทางในการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเสริม คุณจะโชคดีนะคะนะ จะมีคนอุปถัมภ์ คนช่วยเหลือผู้ใหญ่นะคะ จะให้ความช่วยเหลือของคุณดีมากๆเลยค่ะนะ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งผลงานใหม่ๆที่เข้ามาและทำให้คุณนั้นมีชื่อเสียงถือว่าเป็นโอกาสที่จะได้มาแบบฟุกๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศออนไลน์การสื่อการสอนต่างๆหรือติวเตอร์ คุณจะได้มีการเปิดธุรกิจใหม่ จะมีช่องทางนะคะ ให้คุณได้ทำมาหากินเพิ่มมากขึ้น และบอกได้เลยค่ะว่ารอบนี้คุณจะเจอคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะคะ ทำให้การงานของคุณนั้นลุล่วงไปด้วยดีเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาฟังกันต่อที่เรื่องของการเงินนะคะ ว่าการเงินของชาวราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะ อ่า แม่หมอหยิบคำทำนายออกมานะคะ ฟังคำทำนายการเงินชาวราศีกันย์ค่ะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินคุณจะได้จากอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านอาคารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินจากการกู้ หรือการทำเรื่องไฟแนนซ์นะคะ เอาบ้านเข้าเอาที่ดินเข้า หรือมีเกณฑ์การขายฝากอะไรนะคะ บอกได้เลยว่าคุณมีเกณฑ์การได้เงินก้อน มีโอกาสผ่านค่อนข้างสูงค่ะ คุณจะมีรายได้เสริมเข้ามาแบบฟุกๆ และจะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนในช่วงหนึ่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วอาจจะมีโอกาสได้จ่ายหนี้สินในบางส่วนนะคะ ทำให้คุณนั้นเอาตัวรอดได้ในเดือนนี้นะคะนะ ผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือคุณ และก็ให้ความสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินได้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ หากใครที่จะทำการเล่นหุ้นห้ามลงเพิ่มนะคะ ห้ามเสี่ยงในการเล่นหุ้นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะการเสียเงินนะคะ คนรักนะคะ อาจจะมีการเจ็บป่วย หรือคนใกล้ชิด หรือคนที่เรารักจะมีการเจ็บป่วย เราอาจจะต้องอ่า เตรียมเงินในการรักษาหรือในการ เรื่องของการสุขภาพของครอบครัวไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเรามาฟังกันที่เรื่องของความรักนะคะ อ่า มาดูซิความรักของชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรค่ะ คำทำนายความรักชาวราศีกันค่ะ ระมัดระวังนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณจะทะเลาะกันในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณสองคนมีปัญหากันนะคะ ช่วงนี้ต้องไม่ยุ่งกับใครนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วต้องไม่ยุ่งกับใคร ต้องปลีกวิเวกนะคะ ไม่ต้องเอาเรื่องคนอื่นเข้ามาพูดเข้ามาพัวพันในเรื่องของครอบครัวของตัวเองนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ถ้าเรียกไปพบปะพูดคุยในช่วงเดือนนี้ คุณพยายามหลีกเลี่ยงไปที่จะไม่ต้องไปเจอก่อนนะ เพราะบอกได้เลยว่ามันเหมือนจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง หรือการพูดกันไม่ลงรอยกัน หรือการปรึกษาหารืออะไรบางอย่างนะเขาจะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เรานะคะ กับผู้ใหญ่ในครอบครัวเราหรือครอบครัวเขานะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเก็บตัวกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะนะคะ ส่วนคนโสดค่ะ ก็อาจจะมีเกณฑ์การได้ เพื่อนในสายงานนะคะ หรือเพื่อนเก่านะคะ กลับมาเป็นแฟนนะคะนะ แล้วก็คนรักเก่าอาจจะมีเกณฑ์การติดต่อกลับมาทำให้คนโสดนั้นอาจจะไม่โสดอีกครั้งหนึ่งนะคะนะ รอบนี้นะคะ คนเก่าแฟนเก่าหรือเพื่อนเก่าที่เคยคบกันไป สุดท้ายจะได้กลับมาเป็นมิตรกัน ได้มาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาฟังคำทำนายโชคลาภกันนะคะ คำทำนายพิเศษนะคะ ชาวราศีกันจะมีโชคหรือไม่นะคะ ได้ไพ่ออกมาแล้วนะคะ ได้ไพ่ใบนี้บอกมาบอกว่า คำทำนายของโชคลาภของชาวราศีกันนั้น งดเสี่ยงค่ะ <laughs> เพราะว่าชาวราศีกันนั้นจะยังไม่มีโชคนะคะ มีโชคก็มีโชคไม่มากเล็กๆน้อยๆเท่านั้น บอกได้เลยว่างดเสี่ยงจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าชาวราศีกันนั้นฟ้ายังไม่เปิดในเรื่องของโชคนะคะ ก็เป็นว่าชาวราศีกันนั้นดีในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็มีการเงินเข้ามานะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันนั้นโชคดีค่ะ
ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคำทำนาย หากใครชื่นชอบแม่หมอพันล้านฝากกดติดตามที่ช่อง Channel แม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์และติดตามข้อมูลข่าวสาร เพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ